สวัสดีครับ สวัสดีครับเด้ออยู่กับผมนะครับโต้งฟางซิ่งครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดธันวาครับปีหกห้านะครับ หลังจากที่ฝนตกครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ช่วงเช้าๆครับเช้าๆของวันที่เอ่อหกธันวาครับ ตกช่วยๆมาหน่อยนึงครับช่วยๆมาหน่อยนึงแล้วก็ต้องเอาผ้าคลุมไปครับคลุมไปก็เป็นพื้นที่ครับเป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปักธงชัยครับ อำเภอปักธงชัยพื้นที่ตำบลหนองออกครับก็ เอ่อท่านนี้ เอฟ ซี ครับเด้อ เอฟ ซี เพิ่นขอมาครับขอมา อ่าผมจะขึ้นเป็นหัวข้อนะครับ อ่าอาการยอดฮิตเลยครับอาการยอดฮิตของแมสซี่ครับเจอทุกวันครับเจอในแต่ละวันทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ สายแมสซี่ครับอ่าบอกเลยว่า เบื่อหน่ายครับเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายอย่างผมว่าขาเคลียร์ขาดครับเมื่อวานนี้ขาดครับขาด วันนี้ผมก็ไปไปดูแลไปขาดปั๊บทันนี้ใส่ไปแล้วรอบผิดนะครับผิดรอบอ่าตัวนี้หมุนมาแล้วกระสวยชนกันชนกันปั๊บ ก็ต้องมีการตั้งรอบนะครับตั้งตั้งตั้งรอบใหม่โอ้ฝุ่นฝุ่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดพัดลมพัดลมก่อนเด้อ เปิดพัดลมก่อน มันก็จะสั่นคือเก่าแล้วครับกล้อง โอ้ยโอ้ยบ่บ่ทันได้ต่อไฟโอ้ยเนาะ เอาละครับอ่าท่านนี้ต่อต่อไฟแล้ว นี่ครับนี่ แรงครับแรงแรง เป็นพัดลมที่แรง <laughs> แรงมากครับเออเออ กระจุยกระจายไปเลยครับเนี่ยฝุ่นฝุ่นกระจุยกระจายบ่บ่เหลือครับ นี่นี่นะครับเด้อป๊าบนี่ครับเนี่ยเป่าทิ้งไปเลยครับเนี่ย แต่เปิดโดนไม่ได้ครับเปิดโดนไม่ได้เพราะว่าเอ่อพัดลมมันแห้งครับแห้ง บ่เกิน บ่เกินห้านาทีครับเบิดครับแบตเบิดอ่ะครับเด้อนี่รูปแบบของของการแปลงครับแปลง อ่าแปลงเป็นซูเปอร์ครับนี่นี่แปลงเป็นซูเปอร์ครับ ก็ อาการยอดฮิตครับอาการยอดฮิตแมสซี่ ขาดครับขาดนะตอนนี้เราก็มาทำทำอ่า ขาน ทำฐานทำราวครับราวอ่า ทำที่ไหนครับผมทำที่นี่นะครับเด้อ ที่นี่ครับ ที่เก่งฟางอัดครับเก่งฟางอัด ที่สุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรี นี่ครับนี่ลักษณะของเขาอ่าเป็นรูปแบบนี้ก็ ท่านนี้ครับนี่ตัวนี้ครับนี่สังเกตดูเด้อนี่นี่ครับนี่ โอ้โหใหญ่ใหญ่ลำบึกครับใหญ่ลำบึกหนาปึ๊กเลยครับเนี่ย หนาปึ๊ก แล้วก็การทำศูนย์ตั้งศูนย์ตรงนะครับตรงเป๊ะครับ ตรงเป๊ะเลยครับนี่ตรงตรงเป๊ะ อ่าศูนย์เขาจะตรงเป๊ะอ่าว่างไหนวะนอนนี่อันนี้ว่างนั่นนี่เด้อ ว่างก่อน ลูกค้าก็โทรมาครับโทรมาดีดีเฮ็ดให้อันอ่าคลิปตัดคลิปตัดครับนี่ครับนี่การทำราวทำขาตรงนี้นี่ ององศาของเขาได้ครับได้ตอนนี้เราจะปรับจะจะเอารูไหนครับนี่จะเอาหู หู จะเอาที่รูไหนครับนี่อ่าจะเอาที่รูไหนนี่เอาที่รูรูกลาง รูนี้นะครับของผมตอนนี้ถ้าเป็นเอ่อตัวแปลงแล้วซูเปอร์แล้วเราจะ อ่าขาเขี่ยเราจะมีสองรูครับมีรูล่างกับรูบนอ่าถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ก็จะเขี่ยฟางไม่เยอะเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอดีครับถ้าจะเขี่ยรูบนอ่ารูบน <laughs> รูถ้าไปเขี่ยรูบนปั๊บฟางเข้าเยอะครับฟางเข้าเยอะอ่า แล้วก็ต้องดูครับดู นี่ครับลักษณะกันทำไมครับราวของผมทำไมมันไม่ไม่เท่ากัน ขาดนะครับขาดขาดมาครับพอขาดมาปั๊บอ่าโอ้โห เวลาใส่ไปแล้วเราไม่ได้เราเชื่อมเราไม่ได้ทำศูนย์ตั้งศูนย์ครับ ศูนย์ไม่นะครับเบียงครับเบียงอ่าไปฝั่งนู้นชนฝั่งนู้นมาขึ้นในนี้ติดทางนี้ อ่าติดลงมาเขี่ยตรงนี้ปั๊บเขี่ยตรงนี้เขี่ยตรงนี้ จำเป็นที่จะต้องทำเป็นราวราวเล็กครับราวเล็กออกมาเหล็กอ่าเป็นเหล็กอ่า ก่อนหนาจากมิลนะผมก็ ก็ ก็บ่แน่ใจนะครับก็บ่แน่ใจแต่ว่าหนาให้มันหนาเท่าๆกันหนาเท่าๆกันกับกับรูปแบบเดิมครับรูปแบบเดิมถ้าเราจะแก้ไขกันเด้อแก้ไขก่อนนะครับแล้วก็ผมแนะนำครับแนะนำ แปลงครับแปลงถ้าไม่แปลงไม่จบนะครับไม่แปลงไม่ไม่จบเมื่อวานนี้ไปรถครับอ่า เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ทาง ทางอำเภอโนนไทยครับ อ่านครราชสีมาขาดครับขาด ขาดครับท่านนี่ขาดพอถ้าขาดปั๊บ ไปใส่มาแล้วท่านนี้ใส่มาแล้วรอบไม่ได้ครับรอบผิดรอบ ผิดรอบมาชนกันรื้อหมดนะครับรื้อหมดเลยรื้อหมดอ่าโซ่เส้นนี้อ่าตัดโซ่เส้นนี้ตัดโซ่เส้นนี้ตัดโซ่เส้นนี้ตัดสามโซ่นะครับแล้วก็ปลดสามโซ่เพื่อที่จะเอาเอารอบใหม่ครับ รอบใหม่แล้วก็ในเด้อการตั้งรอบอ่า อายุใน ระดับ ตัวนั้นจะอยู่ในแนวดิ่งนะครับตัวนั้นอยู่ในแนวแนวดิ่งดิ่งลงพื้นนะครับอ่าปั๊บเก้าสิบองศาครับเด้อ ตัวนี้จะอยู่ในแนวขนาน ขนานไหม เดี๋ยวนะ ให้เราดูอยู่ที่นี่ครับดูนี่นี่ตัวนี้จะเหลืออยู่นี่มาจากเส้นหนึ่งครับนี่อ่านี่ โอเคก็ได้เหมือนแนวบนเห็นแนวเห็นแนวบนบนอ้อนี่ ครับนี่ก็การแปลงครับแปลง อ่าเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งฟังหน่อยครับ เบิ่งฟังเบิ่ง สั้นสั้นแน่ครับเด้อสั้นแน่อยู่ดอก นี่นี่ครับนี่ออกมา อ่าท่านนี่ อ่าครับนี่นี่สังเกตได้ราวเล็กราวใหญ่ราวเล็กราวใหญ่ราวเดิมครับเดิมๆอันนี้ราวนี้ ครับโอ้นี่แพงครับเด้อแพงครับแพงหลายบาทอยู่ครับเด้อ ก็หลายพันอยู่ครับแค่นี้ครับเล็กเล็กแค่นี้มันเป็นเล็กเล็กนอกพับมากครับ นี่ครับนี่ศูนย์ครับนี่เขาทำมาศูนย์ ศูนย์ตรงครับตรงเป๊ะเลยครับเนี่ยตรงตรงเป๊ะแล้วก็ตัวนี้ก็ใหญ่ครับใหญ่นี่ราวราวนี้เสื้อเสื้อตัวนี้อ่าแกนเพลาตัวนี้ถ้าเป็นตุ๊ดเอ่อชุดก่อนๆจะเล็กนะครับเล็กตอนนี้เราก็จะทำให้ใหญ่ขึ้นครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอ่าใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ข้างในครับข้างในมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมครับไม่เหมือนเดิมข้างในมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมครับก็คือว่าเป็นการ เอ่อ อันนี้ผมยังไม่เห็นนะครับแต่ว่า ทางทางช่างเขาบอกว่า ทำอ่าข้างในมีไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมเพราะว่า ถ้าทำทำให้มันใหญ่ครับมันใหญ่ให้ไม่เหมือนใครไม่ไม่ซ้ำแบบแล้วก็เป็นการปรับปรุงครับ ตัวส่วนตัวนี้ก็เป็นปากนะครับปากเราก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนจาก ระบบบูทมาเป็นระบบลูกปืนครับลูกปืน จะใช้แบริ่งแบริ่งเขาเรียกลูกแบริ่งแบริ่งป่ะอันนี้ก็สภาพครับไปติดมาครับโอ้รถติดมาครับ อัดได้ อัดลำบากครับ นี่ครับนี่ก็ฟางเข้าไปยัดนะครับทั้งฟางทั้งอะไรเข้าไปยัดทำให้ <laughs> เสียศูนย์เลยครับเนี่ยโอ้จากที่เพาะๆนี่ ทำให้ไม่เพาะเลยครับ นี่แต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 ่เราก็ยังดึงได้ครับ นี่แต่ถ้าไม่ติดฟางเราก็ออกได้สบายครับ เอาละครับก็ ถ้าเราไม่แก้ครับถ้าเราไม่แก้ก็คือว่าไม่จบนะครับ ไม่จบไม่ไม่สิ้นครับเด้ออันนี้ผมก็จะอ่าหย่อนแสงหย่อนแสงครับนี่ให้เบิ้งครับให้เบิ้งให้เบิ้งพ่อนะครับเด้ออ่าอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันแดดครับแดด นี่ครับรูปแบบครับรูปแบบแขนข้างในใหญ่บึกนะครับใหญ่ใหญ่บึก สำหรับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ แล้วก็หลายๆคลิปที่ผ่านมาครับผมอาจจะลบไปบ้างครับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของตัวรายได้เพราะว่าผมไม่ได้เปิดสั่งรายได้ครับเด้อผมก็ต้องจำเป็นที่จะต้องลบออก อ่าตอนนี้ผ่านพ้นไปครับ สองหมื่นสี่พัน กว่าก้อน แตกข้อต่อหนึ่งก้อนแล้วก็มาขาดครับเชือกขาด ขาดการขาดยืดออกมาครับแล้วก็แหลมๆขาดเหมือนกันติดอะไรสักอย่างครับผมต้องไปเช็คดูอีกทีต้องไปเช็คดูอีกที สองหมื่นสี่พัน ก้อนแตกหนึ่งแตกข้อต่อครับแล้วก็ขาดหนึ่งครับขาดหนึ่งก็ถือว่า ใบอ่อนครับใบอ่อนเลยครับสุดยอดครับสุดยอด แล้วก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกซับครับขอบคุณทุกซับขอบคุณทุกการที่การติดตามครับแล้วก็ คลิปนี้ครับ ลูกเอ่อ เพิ่นขอมาครับ เอฟ ซี ขอมาก็จัดให้ครับจัดให้เลยครับ แล้วครับตอนนี้ก็ พบพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับเด้อผมจะอ่ามีหัวข้อให้เบิ่งอยู่ว่าอาการ อ่าเส้นผมบังภูเขาครับเส้นผมบังภูเขาหมู่บ้านนี่ผมก็ ไปมากครับไปมากละไม่มัดไม่มัดครับครับเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเด้อ